สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ข่าวรอบตัว ปังจนฉุดไม่อยู่ ลิซ่าทรงอิทธิพลสุดๆ จนเกิดกระแสเกลี้ยงสต็อก เรียกได้ว่าชื่อของเธอนั้นทรงอิทธิพลจริงๆ ไม่ใช่เฉพาะแค่ในประเทศไทยเท่านั้น เพราะตอนนี้ชื่อของเธอโด่งดังไปถึงระดับ global แล้ว แถมไม่ว่าจะขยับตัวทำอะไร เป็นต้องถูกจับตามองตลอด สำหรับลิซ่า blackpink หรือลิซ่า ลลิษา มโนบาล ดูจากยอดอินสตาแกรมของเธอนั้นที่พุ่งสูงขึ้นทุกวัน ทะยานขึ้นเป็นอันดับหนึ่งทั้งในไทยและในเกาหลีใต้ ความฮอตของสาวลิซ่าไม่ได้มีเพียงเท่านี้ ด้วยความทรงอิทธิพลของเธอทำให้หลายๆ แบรนด์ดังในไทยและต่างประเทศ ต่างรุมจีบอยากจะร่วมงานด้วยอีกเพียบ เพราะไม่ว่าจะหยิบจับใส่อะไรก็เป็นกระแสฮือฮาได้ตลอด โซเอารัวๆ อย่างล่าสุดสาวลิซ่าที่มาพร้อมกับกระเป๋าสะพายแบรนด์ดังอย่างซิลีน ที่ลิซ่ากำลังเป็น Global Brand Ambassador ปล่อยออกมาไม่ทันไรก็ขึ้นโซเอาเกลี้ยงสต็อกกันเรียบร้อย ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม อย่าลืมกด subscribe และฝากคอมเมนต์ด้วยนะคะ